หากคุณกำลังได้ยินเสียงใครเคาะประตูแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ เพราะคุณกำลังเข้าสู่รายการ ก๊อก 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 จุดนอนพักรถเฮ้ยอันนี้น่าสนใจเพราะ เพราะเราเห็นตามข้างถนนนะฮะที่เราขับรถไปไหนมาไหนเนี่ยข้ามต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่นะฮะจะเขียนจะเห็นป้ายอยู่ทางซ้ายว่า
ครับ ครับ
อีกข้างหน้าอีกหนึ่งกิโลสองกิโลสามกิโลอะไรก็แล้วแต่จะมีจุดพักรถ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออ
ครับ
อันนั้นนั่นก็เป็นน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่คุณนพ อยู่ในตรงนั้นเกิดตรงนั้น
ครับผม ครับ
อ่าเรื่องนี้กี่ปีฮะ
เรื่องนี้ก็ย้อนกลับไปต้องปีสี่อ่าสี่สอง
สี่สอง
ใช่ครับ ตอนช่วงปีสี่สองเลยตอนนั้นอ่า
โอ้โห
พวกพวกป้ายจุดพักรถเนี่ยยังไม่เกิดเลย
อืม
ครับ
ก็เป็นที่รู้กันว่าจุดนี้เอาไว้พักนอนพักรถ
ก็ ครับ อ่าเป็นการจอดแบบ แบบเอ่อฉุกเฉินมากกว่า
อืมอ่าโอเคงั้น
ครับ
ย้อนเวลากลับไปแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังครับคุณนพเป็นยังไง
ได้ครับผม ก็ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ผมยังคงทำงานอยู่กับอ่าพวกโยธานะการโยธาก็คือการทำถนน อ่าทำถนนปูปูยางถนนอะไรพวกเนี้ยนะฮะ ตอนเนี้ยผมมาขับรถบรรทุกพวกรถเครื่องมือหนักก็คือรถแมคโครรถเทปปูยางพวกรถบดล้อยางอะไรต่างๆเพื่อที่จะจาก จากหนองจอกเนี่ยอ้าวไม่ใช่เนี่ยจากคลองสิบสองจากคลองสิบสองเนี่ย ลำลูกกาเนี่ย ย้ายไปที่ สุรินทร์ ผมก็จะวิ่งเส้นของ สองสี่เมื่อก่อนเนี่ยเส้นทางสองสี่เนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้ มันจะเป็นเส้นของ ถนนเลนสวน ผมวิ่งกันหลายรอบมากจนไปเที่ยวเที่ยวนั้นเนี่ยผมอ่ะ
อืม
เป็นเที่ยวแรก เที่ยวแรกที่ผมอ่ะยังไม่เคยไปเลยยังไม่เคยยังไม่เคยเอาเอาเครื่องมือหนักเนี่ยไปลงเลยแต่คนอื่นเนี่ยเขาเนี่ย นำหน้าผมไปแล้ว ซึ่งผมเนี่ยไปยังจุดจุดนั้น เป็นแยกแยกหนึ่ง ที่ที่ที่เมื่อก่อนเนี่ยมันยังเป็นแยกเล็กๆอยู่มันยังไม่ได้เป็นแยกใหญ่จนถึงทุกวันนี้ พอผมวิ่งไปจนถึงแยกนั้นปุ๊บก่อนที่ผมอาจจะข้ามแยกแยกนั้นเนี่ย
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันง่วงนอนมาก
คุณนพเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มันก็ครับผม
คุณนพแป๊บหนึ่งคุณนพเปิดพัดลมหรือว่าเปิด speakerphone อยู่ป่ะฮะ มันจะมีเสียงซ่า
อ่าผม รอฮะ
อา ๆ รบกวนนิดหนึ่ง
อ่า อันนี้อันนี้ชัดไหมครับ
โอ้โฮโอ้โฮ อันนี้ชัดแจ๋วมาก ดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
ชัดเลยเนาะ
โอ๊ย อันนี้
โอเค
โอ๊ย ขอบคุณมากเลย เอาแบบนี้ดีกว่า เมื่อกี้มันมีเสียงเหมือน
เอาแบบนี้เนาะ
เออ เมื่อกี้มันมีเสียงลม มันมีเสียง มันเหมือน เหมือนกับเสียงซ่า ๆ ฟังอยู่ เหมือนกับคุณนพพูดอยู่ไกล ๆ เอาแบบนี้นะ
อ๋อ
ขออภัยด้วย ขออภัยด้วย
โอเค โอ้ไม่เป็นไรครับ
โอ้ อันนี้ชัดมาก อันนี้ชัดมาก
ครับครับผม
อา โอเค งั้น
อ่ะใหม่
ต่อเลยครับ
โอเคก็อย่างที่บอกผมอ่ะบรรทุกอ่าเครื่องมือหนักในในในช่วงที่ผมมาบรรทุกไปเนี่ยมันเป็นเที่ยวแรกของผมซึ่งคนอื่นเนี่ยเขาเนี่ยไปไปกันหมดแล้วแต่ผมเนี่ยเป็นเที่ยวแรกแล้ววันนั้นเนี่ยผมบรรทุกเครื่องมือหนักไปช่วงอ่าช่วงช่วงที่ว่ามันเลยของเที่ยงคืนไปแล้วมันไปถึงของแยกแยกหนึ่ง
อืม ครับ
ของเส้นของสองสี่ทีเนี้ยก่อนที่ผมจะข้ามข้ามแยกไฟแดงนั้นน่ะผมอ่ะง่วงนอนมากเลย
อืม
คือบอกเลยว่ามันมันไปไม่รอดแน่ๆถ้าผ่านแยกนี้ไปปุ๊บมันก็จะเป็นเส้นทางที่มืดแหละมันจะต้องจอดแน่ๆเลยผมก็เลยต้องข้ามแยกไฟแดงตรงนั้นไปจอดฝั่งหนึ่ง
อืม
พอไปจอดปุ๊บผมก็ทำการแบบเอ่อจอดชิดริมๆเลยนะมันข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมีป้ายเหมือนป้ายขายของอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมไปจอดตรงนั้นพอดีเลยรถมันก็จะวิ่งผ่านไปผ่านมากันได้อยู่
ครับ อืม
เอ่อพอผมจอดปุ๊บช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงของหน้าหนาว
อืม
ผมอ่ะก็ต้องลดกระจกลงมาสักประมาณอ่าให้ให้มันมีอากาศถ่ายเทได้ทั้งสองฝั่งเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นรถรุ่นเก่าเนาะมันจะเป็นรถที่ว่าเราต้องหมุนกระจกลงมันไม่ใช่ใช้เป็นไฟฟ้าเหมือนทุกวันนี้
อืมๆ ครับ
อ่าทีเนี้ยทางเมียผมกับลูกก็นอนอยู่กันในแคปเหมือนอย่างปกติผมอ่ะกะว่าจะนอนแค่พักสายตา
ครับ
แล้วถ้ามันหายง่วงก็จะเดินทางต่อ
อืม
พอผมจอดปุ๊บผมลดกระจกทั้งสองฝั่งปุ๊บเมียผมกับกับทางลูกชายอ่ะมันก็นอนหลับกันไปแล้ว
อืมครับ
ผมก็เลยเอนเอนเบาะลงมาเอนเบาะลงไปแบบให้เราเนี่ยสามารถที่จะแบบยืดตัวได้
อืม
ในช่วงจังหวะที่ผมกำลังแบบเคลิ้มเลยนะเคลิ้มที่จะหลับเหมือนอยู่ในในในภวังค์แหละ
อา
ผมได้ยินเสียงเหมือนว่ามันแกะแกะแกะอยู่ตรงกระจกด้านขวาของผมอะ
เออ ๆ ครับ ๆ
เราก็เลยแบบสลึมสลือลูกตาเหลือกขึ้นมาในช่วงจังหวะที่ว่าเรากำลังสลึมสลือเนี่ยแล้วก็มองเหลือกขึ้นไปว่ามันเสียงอะไรเนี่ย
เออ ครับ
ตัวผมเนี่ยมันกระดิกไม่ได้เลยตัวผมเนี่ยมันแข็งคือเพราะว่าเรานอนแบบกอดอกไง
อืม
อ่าเรากระดิกตัวไม่ได้เลยจากที่เรากระดิกตัวไม่ได้เนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าจากความเย็นที่มันอากาศ มันมันหนาวอยู่ใช่ไหมมันเริ่มร้อนเริ่มร้อนจนทำให้เรารู้สึกว่ามันอบอ้าวแล้วก็เหงื่อออกเว้ย
อืม
พอเราลืมตาขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะมองว่ามันเสียงอะไรเนี่ยคุณเป้สิ่งที่ผมเห็นน่ะ
ครับ เออ
มันเป็นเด็ก มันเป็นหัวเด็กที่ว่าเขาอะเกาะอยู่ที่มุมกระจกเลยนะที่ผมเปิด
เด็ก โอ้
ค้างไว้หน่อยหนึ่งอะแล้วลูกตาเขาเนี่ยเท่ากับไข่ห่านเลยนะ
โอ้โฮเด็ก อา อุ๊ย
สีสีนี่ออกแบบลูกตาดำเลยนะ
เออ
ดวงเบลเลอร์เลยจ้องมองเนี่ยแบบคือเกาะเกาะอยู่ที่กระจกอะ
ครับ
แล้วก็จ้องมองลงมาที่ผมอะคือตาประสานตาเลยนะ
อือ ๆ
เออผมมองคือมันมันมันเหมือนมันจุกอกแล้วเราพูดเราตะโกนอะไรไม่ออกเลย เรากระดิกตัวอะไรไม่ได้เลยผมพยายามที่จะหันคอหนีมันก็หันไม่ได้เราพยายามที่จะหันหันลูกตาเพื่อที่จะหนีภาพภาพนั้น
อืม ครับ
ไปมองไปเพื่อที่จะไปเรียกเมียเราที่เรานอนอยู่ที่แคป
อืม
ตาเราหันไปทางด้านซ้าย ผมก็ต้องตกใจอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ย
เพราะว่าไอ้ด้านซ้ายผมก็ลดกระจกลงมาใช่ไหม
อา
ด้านซ้ายเนี่ยผมเห็นเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เกาะเหมือนกันเลย
อุ๊ย เออ ๆ ๆ
แต่ว่าผมเขาเนี่ยแบบมันปลิวไปตามแรงลมที่ว่ามันพัดไปพัดมา
อา ครับ
เขามาในรูปร่างของหัวเขาเนี่ยกลับ
ฮะ
ตอนที่ตอนที่ช่วงที่ว่าผมกำลังจะแบบมันมันจะไม่ไหวแล้วหัวเขาเนี่ยเขาหันมาเขาค่อยๆหันมาหันมาแล้วก็มามองผมเหมือนกันหมดเลยเหมือนกันกับกับเด็กคนนั้นเลยก็คือตาเขาเนี่ยดวงโตเหมือนอย่างกับไข่ห่านเลยเป็นสีดำดวงโตเลยแล้วก็ยิ้มให้แล้วก็หัวเราะหัวเราะชอบใจอ่ะ
อุ๊ย อืม
หัวเราะแบบเสียงแบบแหบๆอ่ะทั้งผู้หญิงแล้วก็ทั้งเด็กเลยเออจนเราเนี่ยแทบจะไม่ไหวแล้วเนี่ยเหมือนอย่างก็เราจะเป็นลมไง
โอ๊ย น่ากลัวว่ะเออ
มันมีเสียงเสียงหนึ่งตะโกนออกมาว่าออกไป
อุ๊ย
แล้วภาพที่เราเห็นมันเป็นกลุ่มควันอ่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กกับผู้หญิงเนี่ยมันเป็นกลุ่มควันอ่ะพุบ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 แล้วก็แบบมันสลายไปออกไปออกไปหมดเลย
เออ
แล้วเราเนี่ยก็หลุดออกมาจากจากที่ว่าเราขยับตัวไม่ได้ใช่ไหมเราก็เด้งตัวขึ้นมาได้ไงพอเด้งตัวขึ้นมาได้ปุ๊บไอ้ไอ้มือเราเนี่ยมันโดนอยู่ที่แต่มันก็มาโดนเสียงปี๊ดเลยทีนี้ทำให้เมียทำให้ลูกตื่นขึ้นมาเออคราวนี้เราก็รู้สึกว่ามันอยู่ไม่ได้เราอยู่ไม่ได้แล้วก็เลยต้องแบบใส่เกียร์ขยับเดินหน้าแล้วก็วิ่งไปเลยคราวนี้เมียก็ตื่นขึ้นมาถามว่าเอ้าไม่นอนเหรอไม่พักผ่อนเหรอเห็นว่าง่วงนอนบอกไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไปส่งของก่อนแล้วไปส่งรถก่อน
อืม ครับ อืม ครับ อืม
แล้วแล้วค่อยพักผ่อนเอา คราวเนี้ยเมียก็เห็นเราผิดปกติ เขาก็มองว่ามันไม่ มันไม่ อ่า ไม่ใช่สิ่งที่ว่าเราเป็นแล้ว
อืม
เพราะจริง ๆ แล้วเราง่วงนอน
มันผิดปกติแล้วอืม
แต่เราเนี่ย มันผิดปกติแหละ
ครับ
เขาก็บอกเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น
เออ
บอกแม่ ๆ ไม่ต้อง ไม่ต้องถาม เดี๋ยวไปส่งรถก่อน แล้วค่อยเล่า พอผมไปที่ปลายทางเสร็จเรียบร้อย เอารถลอยอะไรลงเสร็จร้อย มันก็ยังไม่สว่าง ผมก็ต้องนอนอยู่ที่หน้างานแหละ
อืม
นอนรอจนกว่ามันจะสว่าง ทีเนี้ย โอเค ก็ส่งของอะไรเสร็จปุ๊บ สว่างเสร็จปุ๊บ ผมก็กลับ กลับมายังเส้นเดิม พอกลับมายังเส้นเดิมปุ๊บ ก็มายังคงแยก แยกนั้น แต่ว่าผมน่ะได้จอดเลยไฟแดงเหมือนเช่นเคยนะ ตอนขากลับ
ครับ
เพื่อที่จะไปซื้อของแล้วก็กินข้าว เพราะว่ามันจะมีตลาดแบบเล็ก ๆ ไง
อืม
แบบพวกร้านข้าว จอดกินข้าวเสร็จ ก็ซื้อคงซื้อของ ช่วงจังหวะที่ว่าผมอะกำลังรอเมียผมมาซื้อของให้กับลูกชายอยู่ผมก็เลยเดิน
อืม
เดินย้อนกลับมา เดินย้อนกลับมาเพื่อที่จะมาดูยังจุดที่เราจอดเมื่อคืนเนี้ย
ครับ
มันเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้น
เออๆ เออ
ผมเห็นในตรงจุดที่ผมจอดอยู่นั้น ผมจำได้เลย เพราะว่าระยะ ระยะหัวรถของผมกับระยะป้ายมันอยู่ใกล้
อืม
ๆ เคียงกัน ล้อผมทั้งล้อหน้าทั้งสองข้างไปเหยียบตรงที่เขาพ่นสีเป็นรูปของผู้หญิงกับรูปของเด็ก
อืม อุ๊ย
ที่นอนตายคู่กัน
อ๋อ
อืม
อืม จุดที่เขาเสียชีวิต
ผมถามใช่ครับ
อุ๊ย
จุดที่เขาตาย
โอ้ย
ผมได้ถามรายละเอียดว่า ผมก็เลยได้ อ่า เดินข้ามฝั่งมา แล้วก็มาตรงนั้นมันมีร้านค้าอยู่พอดี ผมก็เลยเข้าไปที่ร้านค้า แล้วก็ไปซื้อไอ้น้ำคนละลิตรมา
อืม
ผมก็ถามบอกว่า แม่ค้า อันนี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ บอกว่าแม่ลูก
ครับ
แม่ลูกเขาเนี่ยกำลังข้ามฝั่งนู้นมาแล้วรถอ่ะ อ่า เขาแบบว่าวิ่งส่งไฟเขียวไง
อืม
วิ่งส่งไฟเขียวมา เขาก็เลยชนแล้วเหยียบ
โอ๊ย
อืม ทั้งแม่ทั้งลูกเลย ตายอยู่ตรงหน้าร้านป้านี่แหละ
โอ้โฮ ครับ โอ้โฮ น่าสงสารจังเลยอะ
เออ นั่นแหละ
โอ๊ย
ก็เลยทำให้เราเนี่ย เอ่อ ต้องเลือกสักหน่อยหนึ่งกับการที่เราจะหาจุดจอดให้กับเรา
อืม บางที บางที โอ๊ย มันก็ เรา เราขับรถไปจอด บางทีเราก็ไม่ลงไปข้างล่างถูกต้องเปล่า?
ครับ
เออ เราไม่รู้ บางทีเราก็ไม่เห็นอะเนาะ ถ้ามัน มันเป็นเวลาที่มันมืด
ครับ
ๆ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจครับ
มันง่วงไง
ถูก คนที่เขาจอดรถพักจุดนอนเนี่ย
ครับ
แปลว่าเขาง่วงจริง ๆ นะครับ เขาไม่ไหวแล้ว เขาถึงจอดนอน
ครับ
ถ้าคนที่เขาไม่โง่จริง
ครับ
ๆ เขาไม่จอดกับเรา เพราะว่ามันอันตราย หนึ่งเลยอันตราย
ใช่ครับ
นะครับ เออ โอ้โฮ อันนี้เข้าใจเลยครับ แล้วก็เจอแจ็กพอต
เพราะมัน มันเป็นจุดที่ว่ามันยังมีไฟถนนอยู่ แล้วถ้าเกิดมันหลุดตรงนั้นไป คือมันเป็นถนนที่มืดไปแล้วไง มันไม่มีไฟเลย แล้วมันเป็นถนนที่แคบมาก เราก็ถ้าเรา เรายังรั้นไปอยู่ เราหาที่จอดไม่ได้เนี่ยอันตรายเข้าไปใหญ่เลย
ถูก อืม ถ้ายุค
เออเราคิดแบบนี้ไง
ถ้ายุคนั้นหรือในสมัยนั้น ในตอนนั้นน่ะ จุด จุดพักนอนน่ะ มันหายากนะ แล้วมันก็ไม่ได้สว่าง
ครับหายาก
เออ มันไม่ได้สว่างเหมือน เหมือนทุกวันนี้ ทุกวันนี้เขาจะมีจุดเป็นจุด ๆ เลย โอ้โฮ แบบสว่างปลอดภัยเลยครับ
ครับ
มีรถหลายคันจอดเลยนะครับ
ครับ
แต่ยุคนั้น โอ้โฮ น่ากลัวมากจริง ๆ
ทุกวันเนี้ย ทุกวันเนี้ยแยกนั้นน่ะเป็นแยกที่ใหญ่มากแหละ ก็คือแยกประโคนชัย
อืม
ครับแยกประโคนชัยที่ผมไปจอดตอนเนี้ยจำไม่ได้เลยอะว่า
ครับ
ว่าจุดตรงที่ผมจอดอะอยู่ตรงไหน เพราะว่ามันเขาขยายทางเป็นเลนใหญ่มากเลย
อืม
อืม
โอ้โฮ คุณนพนี่คุณ
นั่นน่ะ
แต่ละเรื่องของคุณนะ ไปเจออะไรมานี่แบบว่า
ครับ
คือมาให้เห็นกันแบบเป็นตัว ๆ แบบเป็น ๆ เลยอะ ไม่ต้องมาแบบเคาะหรือได้ยินเสียง
อืม
หรือมาวับ ๆ แวม ๆ หรือเงาอะไรแบบนี้ อันนี้คือมาแบบ อื้อฮือ
แต่มันก็ไม่เคย มันก็ไม่เคยชินนะ
เฮ้ย เออเข้าใจๆ
คำว่าผีเนี่ย
เออ
ให้เห็นยัง ให้เห็นยังไง เห็นกี่ครั้งกี่คราวยังไง มันก็ไม่เคยชินกับ กับสิ่งที่เขามานะ เออ เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าเซเว่น มันก็จะชินนะ
<chuckles> ครับ
เสียงดังติ๊งหน่อง ติ๊งหน่อง แต่ถ้าผีมันอยู่หน้าเซเว่นก็คงจะไม่เข้าแหละ
เออ
มันไม่มีความชินนะ การเจอผีเนี่ย
ถูกครับ อื้อฮือ น่ากลัวทุกเรื่องที่คุณนพมาแต่ละเรื่องนี่ โบ๊ะบ๊ะ ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ
คุณนพขอบคุณมาก
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีนี้ก็จะเข้าปีใหม่แล้วนะ
ครับผม
คุณนพก็ยังไง ยังไงก็ ตอนนี้ก็ขอให้คุณนพกิจการที่งานที่ทำอยู่ขอให้
ครับ
เอ่อ ดีวันดีคืน แล้วก็เจ้านายรัก แล้วก็ปีนี้ขอให้ได้โบนัส
โอ้ครับผม
ขอให้ได้โบนัสเยอะ
ครับ ขอบคุณครับผม
ๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยสุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณนพจะได้มีเรื่องผีมาเล่ากับพวก
ครับผม
พวกเราเยอะๆ <chuckles>
อ๋อ ขอบ ขอบคุณครับผม ยังไงก็พรทั้งหมดขอให้ส่งผลไปหาคุณเป้แล้วก็ทีมงาน
โอ้ยขอบคุณมาก
แล้วก็แฟนรายการ ก๊อก ก๊อก ก๊อก
ครับ
ขอให้ ก๊อก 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 เจริญก้าวหน้า
โอ้สาธุ ๆ โอเคครับคุณนพขอบคุณมาก
ครับผมมีคนฟังเยอะ ๆ ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
ครับ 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 สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับผม